ไอ้เหี้ยแม่งฟุตบอลบางทีมันก็เป็นแบบนี้นะครับบางทีแม่งก็บ้าๆบอๆ ไม่มีเหตุผลและไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้น บางนัดเล่นดีนะฮะไม่เป็นรองคู่แข่ง แม่งแพ้ซะอย่างนั้นบทจะเสียประตูเสียง่ายๆเสียดื้อๆ บางเกมโอ้โหโดนขย่มโงหัวไม่ขึ้นเลย แม่งชนะแบบไม่เสียประตูซะอย่างนั้น นะบางทีอย่างที่บอกนะฮะฟุตบอลมันก็เพี้ยนๆแบบนี้แหละลูกกลมๆ เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เกมล่าสุดนะครับหนึ่งเดียวในวัน Boxing Day พลพรรคปีศาจแดงเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็สามารถยัดเยียดความปราชัยให้ผู้มาเยือนจากภาคอีสานของอังกฤษไปได้แบบหวุดหวิดเฉียดฉิวโอ้โหเฮียใจหายใจคว่ำนะครับ1-0แม่งทั้งที่ ไม่มีบรูโน่แฟร์นันส์นะครับ ไม่มีไบรอันเอมเบอร์โมไม่มีอามัดดิยาโลไม่มีนุแซมัสราวี ไม่มีมาไตส์เดลิกไม่มีแฮร์รี่แม็กควายและไม่มี คอบบี้เมนูแต่ แม่งไม่เสียประตู ซะอย่างนั้น <laughs> ย้อนกลับไปนะครับในการแถลงข่าว Press Conference ของรูเบน อมริมก่อนเกมเนี่ย กุนซือชาวโปรตุเกสผู้นี้เขาพูดแบบเป็นในๆนะพูดแบบเหมือนเป็นปริศนาธรรมเขาบอกว่าไอ้ปีเศษๆปีนิดๆที่คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเนี่ยดูเหมือนเขาจะ ดื้อเกินไปดูเหมือนจะแบบยึดมั่นถือมั่นยึดติดกับ ระบบการเล่นของตัวเองเกินไปนะครับจนไม่รู้จักการยืดหยุ่น เราฟังแล้วเราก็คิดเฮ้ย มันพูดแบบนี้มันดูแปลกๆว่ะเหมือนมันออกตัวอะไรชอบกล นะครับก็เข้าใจว่าเฮ้ยอาจจะเป็นไม่ได้นะแต่ก็คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ คือคิดว่าเฮ้ยบางที อาจจะปรับระบบหรือเปล่าเพราะว่าตัวผู้เล่นขาดเยอะตัวเจ็บเยอะ สภาพแม่งไม่สมประกอบนะครับโหตัวหลักนี่หายไปร่วมๆ ครึ่งทีมเลยทีเดียว นะตอนแรกก็คิดคงไม่หรอกก็คงจะเป็นหลังสามเหมือนเดิมอะนะพอถ่ายทอดสดออกมาตามผังการเล่นนะฮะที่ขึ้นมาในจอทีวีมันก็ยังเป็นหลังสามอยู่ แต่พอลงไปในสนามพอเราเห็นนะครับเห็นการยืนตำแหน่ง ของผู้เล่นพันธศูนย์ บน ฟลอร์หญ้าแล้วเนี่ย เราถึงเห็นนะฮะว่าเฮ้ย นี่แม่งปรับระบบจริงๆนี่หว่า นะยอมโอนอ่อนแล้วนะครับผู้ยึดมั่นถือมั่นอย่าง รูเบน อาโมริมปรับระบบเป็น 4-2-3-1 ซึ่งมันก็เป็นระบบที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยใช้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร นะตั้งแต่ยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันยังเป็นกุนซือนะแล้วก็เลื่อยมา จนถึงเอริกเทนฮากก็เพิ่งมาปรับนะครับมาปรับมาเปลี่ยนนะในยุคของ รูเบนอาโมริมนี่แหละแล้วก็ใช้แบบโอ้โหใช้แบบยึดติดเลยใช้ยาวเลยใช้แบบกูไม่สนนะฮะใช้แบบ no สน no care กูจะยึดระบบเนี้ย จะตายหงตายห่านไปกับมัน ก็มีนะฮะเมื่อคืนนี้แหละก็เพิ่งมา เปลี่ยนแปลงเป็น 4-2-3-1 ก็ใช้ ไอเดนเฮเว่นกับลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ยจับเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่กันนะครับทั้งขวาแบ็กขวาก็เป็น ดิโอโกดาโล หรือไอโลทางซ้ายนะครับก็ขยับทางเอาลุคชอ ซึ่งช่วงหลังเนี่ยแทบจะลืมไปแล้วไม่ค่อยได้เล่นแบ็กซ้ายสักเท่าไหร่มายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กข้างซ้ายซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็เอาลุคชอเนี่ยไปยืนเป็นแบ็กซ้าย ตรงกลางนะครับก็มีมานูเอลอูกาเต้กับกาเซมิโร่เนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคู่กัน แล้วก็หมายเลข10นะครับตัวสร้างสรรค์ตัวทำเกมรุกเนี่ยก็ ให้เป็นหน้าที่ของเมสันเมาส์ข้างบน3ตัวเนี่ยน่าสนใจนะครับคือทางซ้ายขยับเข้ามาวงในเนี่ยเป็นมาเดอุสคุนย่านะครับหน้าเป้าก็เป็นเบนยามินเชสโกหน้าขวานี่สินะครับใช้ แพทริกดอกูนะฮะจากวิงแบ็กซ้ายมาเป็นหน้าขวาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันก็คือตำแหน่งที่เจ้าตัวเขาเล่นเป็นประจำเล่นอยู่เป็นสม่ำสมัยที่ค้าแข้งกับเลเช่ในศึกเกาโชเซเรียอาเฮ้ย จะเป็น11ตัวจริงที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับ อย่างไรก็ตามผมก็ยังมองว่าแหมแมนยูมันก็ยังไม่ค่อยสมประกอบนะมันก็ดูแบบ ไม่น่า จะไหวอะเจอกับนิวคาสเซิลช่วงหลัง เป็นรองนะครับและนิวคาสเซิลเนี่ยเขาโอ้โหกลางเขาแน่นหน้าเขาจัด นะแล้วเขาใช้เป็นทีมที่ใช้พลังงานในการ บดบี้ นะใช้พลังงานในการบดบี้ก็ดูแล้วโอ้โหเฮ้ยกาเซมิโร่อูกาเต้เฮียแม่งอาการน่าเป็นห่วงว่ะ จะไหวเหรอวะโอ้โหไอ้ดอกูชิบหายแม่งลงมาทีไรมึงกระชากเสียงสบถจากเด็กผีทุกหมู่เหล่าแม่งแทบทุกนัด นะและสถิติช่วงหลังเจอกัน5เกมล่าสุดแมนยูแม่งแพ้ไป4ไอ้ชนะนัดเดียวเนี่ยนะฮะขอโทษนะ คือเมื่อ2ฤดูกาลก่อนที่ชนะนะมันคือนัดสุดท้ายของฤดูกาลก็เอาตรงๆอ่ะ นิวคาสเซิลเขาก็ไม่ได้ว่าเต็มที่อะไรแล้วนะตอนนั้นนะ ผมก็ดูเฮ้ย เสมอนี่ก็ถือว่าโอเคนะชุดนี้ เสมอถือว่าน่าพอใจ ถ้าคาบ้านก็เป็นเรื่องปกตินะครับไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจถ้าคาบ้าน ปรากฏพอปรับมาเล่นเป็น 4-2-3-1 เนี่ย ไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะครับสิ่งที่ผมเห็นอันดับแรกเลย เฮ้ยทำไมมันเล่นกันด้วยความ สนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใส คือมันสัมผัสได้ว่านักฟุตบอลแม่งเล่นด้วยความสบายใจมากขึ้น หรือเราอคติกับระบบเดิมก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับคือมันมีความเป็น ธรรมชาติมากขึ้นนะครับมันไม่เกร็งมันไม่ต้องแบบเฮ้ยต้องเล่นแบบอยู่ในกรอบนะต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องมาซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อทรยศแต่นี่มันเล่นเป็นธรรมชาติไม่ต้องไปอยู่ในกรอบไม่ต้องแบบเป๊ะๆอะไรมาก นะพอมันเล่นเป็นธรรมชาติเนี่ย เราก็สัมผัสได้ถึงความแบบนักฟุตบอลมันอาจจะมีความแบบสบายใจมากขึ้นแล้วก็รู้สึกนะฮะว่าเอ๊ะ มันสมดุลมากขึ้น เกมมันมีความสมดุลมากขึ้นโอเคแหละแม้ว่า ผู้มาเยือนนะครับจะครองบอลบุกมากกว่า นะแต่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันอย่าไปครองบอลเยอะอันนี้ถูกแล้วคือ ใช้จังหวะฉาบฉวยเอาแล้วแมนยูเนี่ยอาจจะครองบอลน้อยกว่า นะแต่ก็หาจังหวะจบนะมีจังหวะเข้าทำเนี่ย ที่มันได้น้ำได้เนื้อมากกว่าแล้วก็ที่สำคัญโอ้โห ไอ้เฮียนะแพทริก ลามีน อาเยน เจเรมี่ดอกู ยามาลเด็กยะลาไอ้สัตว์โอ้โหมึงแม่งพอมันไปอยู่ตำแหน่งถนัดอะ เล่นเป็นกองหน้ากึ่งปีกขวาแล้วเฉิดฉายนะครับโอ้โหขยโยก กระชากหนีคู่แข่งนะฮะครอสบอลแล้วก็ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลยคือมึงวอลเล่ ไอชิบหายกูนึกว่าซีเนดีนซีดาน <laughs> ไอ้เฮียนึกว่าซีเนดีนซีดานบอลแม่งนะครับจากจังหวะทุ่มของดาโลทุ่มไกลมาแล้วก็เป็นนิก motherfucker เอ้ยไม่ใช่นิก มาเดอร์อะไรเนี่ยแหละนะครับมง นะมงไม่มงเคลียร์แล้วมันบอลมันลอยโด่งมา อยู่ดีๆนะครับ ไอ้หำทมินดอกู แม่งวิ่งเข้าไปสับด้วยซ้ายนะบอลไม่ตกพื้นเรียกว่าวอลเล่ เต็มข้อนะครับบอลแม่งพุ่งวาบเสียบโคนเสาชนิดที่ อารอนแรมสเดลนะฮะนายทวารของ สาริกาดงเนี่ยแม่ง พุ่งสุดตัวแล้วปัดไม่ออกโอ้โห อย่างที่บอก แม่งยิงได้แบบกระซวกไส้ดีนักแลสวยสดงดงามมากนะครับช่วยให้แมนยูเนี่ยขึ้นนำ 1-0 โอ้โห นั่งดูอยู่แบบเด้งขึ้นมาเลยนั่งเนี่ยนั่งเอนหลังอยู่เด้งขึ้นมาเลยโอ้ยเฮียตะโกนลั่นบ้านเลย ไม่น่าเชื่อนะครับแล้วก็มันเป็นเกมที่ครึ่งแรกที่ต้องบอกว่า เป็นครึ่งแรกที่เล่นได้ ไฉไลเป็นบ้านะใช้คำนี้เลยดีกว่าเล่นครึ่งแรกเนี่ยได้เจ๋งมากแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบโอ้โหถึงขนาดแบบวิลิสมาราบุกขยมแบบ เอาตายอะไรขนาดนั้นมันไม่ใช่ขนาดนั้นมันก็ หลักๆก็คือครองบอลน้อยกว่าแต่หาจังหวะเข้าทำแบบได้น้ำได้เนื้อมากกว่าแล้วก็ที่สำคัญคือมีสกอร์นำเท่านั้นแหละแล้วก็จบครึ่งแรกไปเนี่ยด้วยสกอร์นี้แล้วก็แบบ แล้วมันจะเสียประตูไหมว่าแมนยูเนี่ย นะครับก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าเสียประตูง่ายแล้วก็ clean sheet ไม่ค่อยเป็นนี่เล่นมา17นัดที่ผ่านมามึง clean sheet ได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองจะไหวหรือเปล่าก็ยังอดเป็นกังวลไม่ได้นะครับ ว่าแล้วขออนุญาตพักครึ่งเวลานะครับพักครึ่งเวลาเพื่อที่จะบอกทุกท่านว่าเชียร์พรีเมียร์ลีกแบบเต็มอิ่มสั่งเลยที่ LINE MAN วันนี้มีโค้ดพิเศษนะครับนะเพื่อเด็กผีโดยเฉพาะเลยนะใส่โค้ดริมสู้สู้ RIMSUSU นะฮะอ่านว่า ริมสู้สู้สูงสุด100 บาทเมื่อสั่งขั้นต่ำ300 บาทลดไปเลย 5% นะครับตั้งแต่วันนี้วันที่27 ธันวาคมถึงวันสิ้นปีเลยคือวันที่31 ธันวาคมนะครับหรือนะถ้าใส่เอาไม่ใช่ถ้าใส่ถ้าใครสั่งไม่ทันถ้าริมสู้ๆไม่ทันนะครับมีอีกหนึ่งโค้ดนะฮะเป็นโค้ดพิเศษที่ใช้ยาวเลยก็คือใช้โค้ด Matchday MATCH นะฮะไม่ใช่ H นะ MATCHDAY อ่านว่า Match Day นะครับอันนี้ลดกระหน่ำเลยนะฮะลดกระหน่ำเลย 20% สูงสุด100 บาทเมื่อสั่งขั้นต่ำ250 บาทนะครับตั้งแต่วันที่15 สิงหาคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่31 พฤษภาคมปีหน้าหรือ 2569 อย่าลืมนะครับ เชียร์พรีเมียร์ลีกแบบเต็มอิ่มสั่งเลยที่ <laughs> แมนยูชนะไอสัตว์ไม่ใช่เชียร์พรีเมียร์ลีกแบบเต็มอิ่มสั่งเลยที่ LINE MAN ครับ ทีนี้มันเกิดจุดเปลี่ยนนะฮะมันเป็นจุดเปลี่ยนที่แบบโอ้โห มันเป็นจุดเปลี่ยนของแมนยูนะครับก็คือครึ่งหลังมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเมสันเมาส์ ไม่สามารถที่จะเดินออกมาลงสนามได้ก็ถ้าเป็นแบบนี้ตั้งแต่จบครึ่งแรก ก็เดาได้ไม่ยากนะครับว่าน่าจะมีอาการบาดเจ็บเพียงแต่ว่าจะเจ็บมากเจ็บน้อย เดี๋ยวก็ไปตามข่าวกันเอาเองแล้วกันนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจ็บมากเจ็บน้อยแต่ที่แน่ๆเนี่ย เมสันเมาส์หรือเสี่ยหนูเมสันอนุทิน <laughs> เพราะว่าเมาส์นี่มันแปลว่าหนู <laughs> นะก็เมสันเมาส์ลงเล่นไม่ได้มันก็ไม่เหลือตัวแล้วบนมานั่งสำรองนี่แบบโอ้โห นะมีแต่เด็กๆมีแต่วัยรุ่นมีแต่พวกเยาวเรศนะฮะก็จำเป็นต้องส่ง แจ็คเฟลเชอร์บุตรของดาเลนเฟลเชอร์นะฮะเป็นบุตรแบบฝาแฝดด้วย ก็ส่งแจ็คเฟลเชอร์ลงไปนะลงไปแทนเมสันเมาส์ก็ถือว่าเอาวะอย่างน้อยๆก็เด็กอาจจะมีความสดความห้าวหาญอะไร ปรากฏนะฮะไอ้แจ็ค ก็เข้าใจได้นะยังเด็กอยู่ยังไร้ประสบการณ์ ยังดิบอยู่ยังกินไม่ได้ นะก็คือ เล่นไม่ได้เลยสอบไม่ผ่านนะครับคือโอ้โห มันไม่ได้อะพูดง่ายๆมันไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้โดนบีบโดนจี้เสียบอลหมดแล้วก็ไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมสักเท่าไหร่ พอไอ้แจ็คมันเล่นไม่ได้นะครับมันก็เหมือนเล่น10ตัวนะครับคล้ายๆกับเล่น10ตัวทีนี้ เกมเป็นรอง แล้วนิวคาสเซิลเขาก็ต้องเร่งเครื่อง นะครับก็ต้องเน้นเกมรุกมากขึ้นอยู่แล้วเพราะว่ามันเหลือครึ่งเดียว แมนยูก็เลยถูกบุกอยู่ข้างเดียวเลยเหมือนถูกจับกดมันจับหัวกดลงไปในน้ำไอ้เหี้ยหายใจไม่ออกต้องเอาตูดนะฮะต้องเอารูทวารหนักเนี่ยหายใจพะงาบพะงาบถอยไปตั้งเกมรับ แบบรถบัสนะฮะปิดพื้นที่ นะเท่านั้นไม่พอผ่านไป1ชั่วโมง รูเบนอาโมริมก็ทำในสิ่งที่เด็กผีทุกคนตกตะลึง แล้วก็งงกันเป็นไก่ตาแตกผมก็งงนะคืออยู่ดีๆแม่งไปเปลี่ยนกาเซมิโร่ออกทั้งที่พี่เกษมอ่ะ เขายังไม่ได้ติดเหลืองเขายังไม่ได้โดนใบเหลืองเขายังไม่ได้ออกอาการอ่อนล้าโรยแรงเขาก็ยังไม่ได้ออกอาการ นะก็ยังเล่นได้ดีอยู่นะแล้วก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บ เจ้าตัวเขาก็งงว่าเอาเฮ้ยกูเหรอกูเปลี่ยนกูทำไม ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะเปลี่ยน กาเซมิโร่ออกหาป้ามึงเหรอ นะครับก็เอากาเซมิโร่ออกเอาโยโร่ลงมาระบบยังเหมือนเดิมนะฮะโยโร่ลงมาเล่นแบ็คขวาดาโลขึ้นไปเล่นเป็นหน้าขวาก็โยกเอาดอกูมาอยู่ทางซ้าย พอมาอยู่ทางซ้ายเนี่ยประสิทธิภาพแม่งหายไปกึ่งหนึ่งอะนะครับ พอเอากาเซมิโร่ออกโอ้โหทีนี้ จากที่รับอยู่แล้วอันนี้รับหนักยิ่งกว่าเดิมอีกผมดูยังไงก็ไม่รอด นะดูยังไงก็ไม่รอดเพราะว่าแมนยูอย่างที่บอกไป นะครับ มันรักษาสกอร์ไม่เก่งรักษาสกอร์ไม่เป็น แล้วก็โดนยิงเสียประตูง่ายๆเสียประตูดื้อๆ เป็นประจำปรากฏว่า นะครับแมนยูถอยไปตั้งรับกันได้ดีแล้วก็ที่สำคัญนะฮะต้องบอกเลยว่า ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน คือมันเป็นเกมที่เกมรับของแมนยูแม่งไม่พลาดเลย ไม่มีความผิดพลาดไม่แสดงความเฟอะฟะไม่แสดงความปั้มปั้มเป๋อเป๋อไม่แสดงความซุ่มซ่าม ออกมาให้เห็นเลยแม้แต่ครั้งเดียว สักครั้งหนึ่งก็ไม่มีคือเป๊ะมากนะเปิดมาสกัดได้เปิดมาเคลียร์ได้นะชิงจังหวะตัดบอลได้แล้วก็ที่สำคัญนิวคาสเซิลเนี่ยพอเขาไม่มีพื้นที่พอเขาเร่งจังหวะโอกาสเขาเยอะจริงเขาเตะมุมเป็นสิบสิบทีเลยนะฮะ แต่เขาจบไม่ลงนะฮะก็กลายเป็นยิงทิ้งยิงขว้างซะเป็นส่วนใหญ่ สุดท้าย แม่งทดเจ็บ7นาที ชั่วโมงนั้นผมอยากจะถามผู้ตัดสินนะ ว่าทดหาป้ามึงแล้ว7นาทีกูไม่เห็นมีใครเจ็บเลยส้นตีน นะครับสุดท้ายก็สามารถที่จะรักษาสกอร์นะฮะเป็นชัยชนะแบบ clean sheet พูดแล้วก็ ตลกดีเหมือนกันนะฮะฤดูกาลนี้แมนยู clean sheet ไป2นัด นะครับเกมแรกเมื่อต้นฤดูกาลชนะซันเดอร์แลนด์ 2-0 แล้วก็เกมล่าสุดชนะนิวคาสเซิล 1-0 ทั้ง2ทีมทั้งซันเดอร์แลนด์และก็นิวคาสเซิลเป็นทีมจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสานของอังกฤษนะครับบทสรุปนะครับเฮ้ย ถ้าจะยืดหยุ่นถ้าจะปรับถ้าจะไม่ยึดมั่นถือมั่น มึงก็ทำได้นี่หว่าไอ้ริม นะและที่ผ่านมาเนี่ย มึงจะดื้ออะไรนักหนาไอ้ชิบหาย เอ้ย <laughs>